หลังจากเกิดเหตุจับลูกเขยนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะนี่ค่ะห้องทำงานของนายชาดาเนี่ยมีข้าราชการนะคะมีทีมฝ่ายการเมืองมาทำงานกันตามปกติแต่ว่าตัวของนายชาดานั้นไม่ได้ปรากฏตัวอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยค่ะว่าถ้าถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยก็บอกว่า ก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์เหมือนกันในการทำหน้าที่ตามกฎหมายของทางเจ้าหน้าที่ค่ะในการเข้ามาจับตัว ลูกเขยของนายชาดาค่ะ รวมถึงทางนายอนุทินก็ยืนยันด้วยนะคะว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องยกระดับมาตรการอะไรในการคุมเข้มของกระทรวงมหาดไทยเพราะว่าที่ผ่านมาก็ถือได้เป็นการประกาศชัดเจนอยู่แล้วสำหรับนโยบายการต่อต้านทุจริตและการปราบปรามผู้มีอิทธิพลค่ะ
เรื่องเช่นนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับและแสดงว่าเป็นเรื่องที่ ทุกหน่วยงานเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าการ ที่จะ จำกัดบทบาทของผู้มีอิทธิพลเนี่ยเป็นนโยบายที่ทุกฝ่าย นะครับต้องการทำให้มันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม ในเรื่องของการจับ การกระทำผิดเนี่ยฮั้วประมูลเนี่ยมันเป็นหน้าที่ตำรวจเป็นหลักอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ทำถูกต้องสิ่งที่สำคัญก็คือเห็นไหมครับว่าไม่มีการช่วยเหลือ ก็อย่าอย่าทำผิดกฎหมาย มันไม่ต้องยกระดับอะไร ภารกิจของของกระทรวงมหาดไทยหรือว่าฝ่ายความมั่นคงก็คือต้อง ต้อง ปราบปราม การกระทำที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะมันก็มันก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
เป็นข้อสั่งการของรัฐบาล ตั้งแต่เข้ามาเลยนะว่าไม่ให้มีเรื่องพวกนี้
แต่พอเหมือนเกิดเหตุอย่างนี้ก็กลายเป็นเหมือนกับโอ้คนใกล้ตัวแบบมาทำ
เกิดขึ้น ลูกเขย ลูกเขยไม่ได้ใกล้ตัว ใช่ไหมครับลูกเขยนี่เขาเลือกกันเอง
ค่ะ
พ่อตาก็ อย่างมากก็รับสินสอดทองมั่นนั่นแหละไปสั่งอะไรได้ล่ะใช่ไหม
ค่ะ ทีนี้ในฐานะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยอะค่ะอันนี้จะกำชับยังไงเพราะว่าแน่นอนเรื่องโครงการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานรัฐ
มันไม่ต้องกำชับ มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายคนที่ทำผิดกฎหมายคือตั้งใจที่จะทำผิดกฎหมายนะครับแล้วตอนนี้ทุกฝ่ายใช่ไหมอย่าง ท่านเลขาปปท.ท่านผู้การที่ไป ดำเนินการจับกุมนี้สัปดาห์ที่แล้วก็มาพบกันที่กระทรวงมหาดไทยแล้วก็ทำความเข้าใจกันพูดถึงเรื่องอาวุธปืนพูดถึงเรื่องผู้มีอิทธิพล ก็เป็นไปตามนั้น
ค่ะ
อย่างน้อยมันก็ ลดไอ้จำนวน หรือว่า ทำให้ความชุกของในเรื่องพวกนี้มันมันลดน้อยลง